แต่เสื้อน่ารัก
พอใหญ่ยัง
ยากูซ่าไงยากูซ่าไม่มีเสื้อกล้ามอ่ะ
ย้อนแสงปะ
อ๋อเสื้อดำ
เอาอีก
โอ้
ไง
แล้วเอาอีกแล้ว
ยวางซะข้างล่างเลยอ่ะ
เฮ้ยขอเลย
พี่ปอเอาเลย
พี่ปอคนแรกเลยนะ
ต่อนี่นะ
ทรงตัวไม่ค่อยอยู่
ไบร์ทต้องหันหน้าวันนี้หันหน้ามันมองหาแสงหน่อยเออหาให้หมด
หามุมหล่อให้เจอแล้วกัน
10 ใบนะผิดสัญญา2 วันแล้วนะ
โอ้โห
พี่นก
มีขี้นกว่า
ทวง มี
สัญญาอะไร
วันนี้มีขี้นก
ทวงด้วยอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เอาเลยคืนเลย
สัญญาขี้นกอ่ะ
เอากระเป๋าไว้มาก็คืนไปเดี๋ยวมัน
วันนี้เช็ดเองก่อนมา
เหรอมีอีกแล้วเหรอ
มีอีกแล้ว
มีทุกวันนะบอกมีทุก
แสดงว่าทำเล
มันติดอะไรปะเนี่ย
ที่จอดไม่ดีนะ
ไบร์ทอะไบร์ทขอเช็คฟันสัก2
ฮะ
รูปได้ไหมอะเห็นฟันอะมันน่ารักมันชอบถ่ายหน้า
อ่า
ไม่เอาแต่ฟันเดี๋ยวไม่เอาหน้า
เห็นแต่ตากับปาก
กล้องพี่มันถ่ายแบบ iPhone ได้นะทำไมไม่ทำให้มันเป็นแบบว่า
จมูก
ภาพไม่ชัดหรอ
จะอีกนานเท่าไรจะอีกนานแค่ไหนถึง
จัดเสื้อผ้าเสร็จแล้วเหรอ
ลบเลือน
จัดเสื้อผ้าเสร็จแล้วเหรอ จัดเสื้อเสร็จแล้วเหรอ
นิดนึงอีกนิดนึง
แต่ลืมกางเกงอ่ะ
แล้วกางเกงไปปะ
เฮ้ยทำไมมันขาวเวอร์
เขาให้ใส่โทนดำขาวนี่ไป
วันพรุ่งนี้โทนดำขาว
ไปมีแต่โทนดำขาวเทา
ไบไม่อยู่แล้วไบบอกไม่ไปเปลี่ยน
ไม่เห็นฟันเลย
ชื่อจริงไม่ต้องรายงานมากเลยเจี๊ยบมันอะไรอยู่นี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ได้รายงานเอง
อะไรนะ
เออเจี๊ยบมาหางานได้แล้ว
เม้มปากทุกรูปเลยนะพี่ปอนไม่ทำอะไรแล้ว
เดี๋ยวปกติแกจะรีไปอยู่นะ
ไปขอภาพเห็นฟันหน่อยได้ไหมอ่ะ
กล้องใครอ่ะเมื่อกี้
เป็นบ้านอะไรเงี้ยมันเป็น
ก็อยากได้เห็นฟัน
ได้ของใคร
นี่
มากกว่ามันไม่เห็นฟันเลยอ่ะ
พี่เก๋ลงรูปแรกอ่ะตัดรูปข้างๆ
ก็บอกแล้วเวลาไบร์ท
ใบ
ออกด้วยนะ
เห็นฟันแล้วมันน่ารัก
ชอบเม้มปาก
ชอบหน้าแบบเป็นบึ้งบึ้ง
ไม่ขอฟังหน่อยนะลูก
แต่วันนั้นนะเตยบอกอะไรปะ เตยถ่ายกล้องใหญ่ใช่ไหมบอกว่าเนี่ยเสียอย่างเดียวไบร์ทฟันยาวไปหน่อย
ใช่
เลยมันเลยถ่ายแล้วแบบไอ้นี่ไง
ขอบคุณค่ะ
มุมกล้องใหญ่อะถ้ากล้องโทรศัพท์มันไม่เท่าไหร่หรอก
ต้องเอาด้วยใช่ไหมเดี๋ยวติดเทรน
ลืม
ลืมถ่ายคลิป
ปวดตัวแล้วที่เราไปเลย ไม่มี memory แล้วว่าหมด
เอาถ่ายไม่ได้ใช่งั้น
เก็บไว้เอ้าทำไมอ่ะ
ต้องกดอย่างนี้
หน้าเดียวมากเลยวันนี้
เฮ้ยมันถ่ายได้หรือเปล่าเนี่ย
ได้ไหม
โทรศัพท์แฮงแล้วโทรศัพท์พี่ อ้าว
กดไม่ได้
อะไรนะชื่ออะไรนะหัวตั้ง
ไปทำแห้งไปทำแห้ง
อ้าวได้แล้ว
เก่งเดอะไวท์
เก่งเหรอ
เก่งเลยไว้อะ
ทำท่าเก่งเดอะไวท์ไปให้เขาทั้งลูก
ถ่ายไปเยอะเอาไปลงที่
ผมคนไหนเอกลักษณ์มากอะ ถ้าไปทำผมแบบนั้น
ไม่จะกิน
เก่งเดี๋ยวไว้
ไว้ทำไหมทำผมแบบนั้น
อ๋อไปติดก่อนก็แล้ว
ไหนบอกทำไม่ได้
ตายเสียเวลาแต่ละวัน
เสียเวลา2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จเพราะ
แค่นี้ก็
วันนี้ปอยมาไหมเนี่ยปอยจะมารูดซิปอีกแน่
ต้องยีก่อน ต้องยีก่อน
แล้วนั้นเขาไม่ได้ทำเองนะนั่นน่ะ
ไปทำร้านเหรอ
มีช่างทำใช่ไหม
จ้างช่างส่วนตัว
อ้าวงี้คือเขานอนแล้วทรงผมเนี้ยเหรอ
ฮะ
เวลานอนเนี้ยเขาจะทำทุกวันเหรอ
เช็คสภาพตอนนอน
ไม่เขาก็สาดี
มีไม่รับกลับด้วยนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาจะสระทุกวันทำไปช่างทำผมทุกวัน
เขาไม่มีงานไงเขาถึงก็ต้องมีงานเขาก็ต้องไปออกจากบ้าน
งานทุกวัน
ไม่แล้วตอนอยู่บ้านอ่ะ
แหมออยออยออย
จะเป็นวิกก็ได้หมอ
วิกเหรอ
ไม่ได้มีแต่
ตอนอยู่บ้านก็เขาต่อผม
ฮะ
ใช่ไหมถ้าไม่ต่อทำไม่ได้อะผม
จริง
ใช่
จริงเหรอ
เอาผมมาต่อทุกครั้งอ่ะแล้วก็ม้วนทำเอา
อ๋อผมจริงๆสั้น
ใช่
มันเป็นในนี่หมอเป็นทรงเลยพอถึงเวลาออกงานก็ยกขึ้นมาครอบ
อ๋อ
กล้องรอกล้องรอย
ต้องใช้กล้องใหม่เหรอ
แสงสวยต้องไปถามต้องไปถามค่า
ไอโฟนอะไรอ่ะ
ไม่แบบไม่รอ
ต้องรอต้องรอ
ใหม่ไอโฟนอะไรอ่ะ
แต่ไม่แบบไม่ได้รอ
ไม่รู้ตั้งค่าอะไร
ตกลงเขาให้ไหมอ่ะให้โฟนอ่ะให้ไหม
เสีย
ฮะ
เขาแจกไหม
ไอโฟน4มันเดียว
ไม่รู้ว่าเขาส่งมาออฟฟิศอ่ะเขา
ไอโฟน
เอาเลย
บอก
ให้เหรอ
เขาน่าจะให้ห้าแต่ห้าไหนไม่รู้
เออ เขาให้5A หรือ 5C
ภาษีแน่เลย
ไม่ไอโฟน3
ไม่ ไม่ไม่ไม่ถ้าให้5S ก็ประมาณ32 กิกพอ